อื้อหือ โฮริ ชิออน ไอดอลสาวแฟนคลับ ชนาธิป สลัดผ้าถ่ายแบบกราเวียร์ ต้องบอกว่ากลายเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นสำหรับโฮริ ชิออน ไอดอลสาวสุดน่ารักจากวง เอ็น เอ็ม บี สี่สิบแปด วงน้องสาวของ เอ เค บี สี่สิบแปด ที่ถือเป็นสาวกตัวยงของฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรและชื่นชอบชนาธิป สงกระสินดาวเตะทีมชาติไทยเป็นอย่างมากล่าสุดนักร้องสาววัย ยี่สิบหก ปีทำเอาฮือฮาด้วยการสลัดผ้าถ่ายแบบกราเวียร์ให้กับนิตยสารชื่อดัง บี แอล ที ฉบับเดือนกันยายนโดยเธอเผยว่าเป็นผลงานการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำอีกครั้งในรอบกว่าหลายปีแถมงานนี้เธอยังย้อมผมกลับมาเป็นสีดำอีกครั้งด้วย โดยที่ผ่านมาโฮริ ชิออนจะติดตามการแข่งขันของเจ้านกฮูกเกือบทุกนัดรวมถึงตามเชียร์มิดฟิลด์ร่างเล็กชาวไทยวัย ยี่สิบแปด ปีอยู่เสมอถึงขนาดที่ในปัจจุบันแม้ชนาธิปจะย้ายไปเล่นให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วก็ตามแต่เธอก็ยังตามเชียร์เสมอ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองสโมสรเจอกันไอดอลสาวได้โพสต์ภาพตัวเองกำลังยืนถือหนังสือโปรแกรมการแข่งขันในเกมนี้ที่มีชนาธิปขึ้นปกพร้อมด้วยแคปชั่นชอบจริงๆเป็นภาษาไทย เพราะผู้ชายคนนี้อยู่บนหน้าปกรวมถึงได้แท็กตรงไปยังอินสตาแกรมของดาวเตะทีมชาติไทยอีกด้วยงานนี้ทำเอาแฟนคลับจิ้นไปตามๆกันสำหรับโฮริ ชิออนนักร้องสาวเกิดที่เกาะฮอกไกโดและชื่นชอบเกมลูกหนังเป็นอย่างมากโดยติดตามเชียร์ทีมบ้านเกิดฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรมาตลอดที่สำคัญคือชื่นชอบเจ ชนาธิป สงกระสินเป็นอย่างมากโดยยกให้เป็นนักเตะขวัญใจเบอร์หนึ่งของเธอเลยทีเดียว